ถ้าแก้ไขคุณบอกว่าจะล้มล้าง ไอ้สันดานพรรคเพื่อไทยต้องบรรลัยด้วย พูดหาเสียงเต็มสองหูเลย ไอ้หัวกรวย ผู้นำมันเหี้ยระบบมันห่วย เลยซวยประชา เอารถถังออกมาวิ่งยึดอำนาจ ธรรมนูญกี่ฉบับโดนฉีกทิ้ง แบบนี้มันไม่ล้มล้างเหรอ ไอ้หน้าลิง แก๊สน้ำตากระสุนจริง แม่งยิงกันเข้ามา ถ้าก้าวไกลนั้นถูกยุบจะทำไง ไม่เป็นไรกูเตรียมปากกามาไว้แล้ว คนรุ่นใหม่เข้าคูหาฆ่าพรรคไอ้แมว เพื่อไทยแห้วคะแนนไหลมา อนาคตไกล ไทยรักไทยตอนถูกยุบกูใช้ปากกา พลังประชาของสมัครกูซัดไม่ยั้ง ปากกากูเคยช่วยยิ่งลักษณ์เข้าใจหรือยัง มาวันนี้กูรวมพลังผลักดันก้าวไกล มึงจะยุบสักกี่ครั้งกูไม่สน มึงจะขังสักกี่คนกูจะสู้ เด็กรุ่นใหม่โตขึ้นมามึงคอยดู เขาเรียนรู้จากความระยำของผู้นำจันไร ประเทศไทยมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ แต่ที่แย่ไม่ให้แก้ไม่ให้พูด ระบบห่วยโจรเต็มเมืองสังคมบูด นี่กระฉูดที่กู้เขามาชาวประชารับไป สลิมหางแดงแอบสะใจมึงฟังกู ประเทศนี้โจรคุมอยู่ มึงโดนด้วย รู้ไว้ซะแก๊สน้ำมันมึงก็ซวย กูก็งงมึงชอบอวย สมองเป็นกรวยอะไร ยางพาราน้ำมันปาล์มกูถามมึงหน่อย ราคาที่มึงชะเง้อคอยคงชาติหน้า มึงก็หนุนคนเหี้ยๆกันเข้ามา อวยเหมือนว่าเป็นพ่อแม่มึงกูละอึ้งจริงๆ ที่ผ่านมาแย่งกันเป็นรัฐบาล หวังมาผลาญเงินภาษีหน้ามีชิบหาย เกาะและกินเหมือนเห็บหมาหน้าไม่อาย ประเทศนี้คงบรรลัยเพราะคนชิบหายอย่างพวกมึง